สวัสดีครับได้เวลามาแจกสูตรอร่อยอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นเมนูคั่วกลิ้งไก่สับนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับสูตรแซ่บสูตรอร่อยร้อนแรงนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ผมจะแนะนำวิธีการทำง่ายๆนะครับผมทำอย่างรวดเร็วครับไก่ก็ไม่มันด้วยนะครับแล้วก็หอมอร่อยเลยนะครับ นะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่เก็บได้นานนะครับและก็ทำค้าขายดีด้วยนะครับแจกสูตร กันฟรีๆเลยนะครับวัตถุดิบก็จะมีนี่ครับใบมะกรูดพริกแดงจินดานะครับแล้วก็พริกคั่วกลิ้งนะครับผมแล้วก็ไก่นะครับเนื้อไก่ล้วนๆนะครับไม่ติดหนังนะครับแล้วก็แตงกวาเนาะเป็นผักกับแก้มนะครับผม นะครับวัตถุดิบก็จะมีแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับเครื่องปรุงก็จะมี ซอสปรุงรสนะครับซอสหอยนางรม น้ำปลานะครับประมาณนี้นะครับ3อย่างนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ก่อนอื่นก็ล้าง ทำความสะอาดไก่ให้เรียบร้อยนะครับล้างด้วยเกลือขยำด้วยเกลือให้สะอาดแล้วก็นำมาสับให้ละเอียดประมาณนี้นะครับส่วนใบมะกรูดก็หั่นซอยนะครับแตงกวาก็ปอกเปลือกออกหรือไม่ปอกแล้วแต่ท่านนะครับแล้วก็หั่นพริกจินดานะครับประมาณนี้นะครับ เตรียมเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ใช้พริกแกงใต้นะครับพริกแกงใต้จะเผ็ดร้อนแรงนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเตรียมการทำแล้วนะครับขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับในกระทะนะครับผมแล้วก็ใส่ไก่สับลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการรวนไก่ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะผัดไปก่อนนะครับ ผัดให้ เนื้อไก่โดนความร้อนของน้ำมันนะครับในกระทะนะครับน้ำมันใส่นิดเดียวพอนะครับผม นี่ค่อยๆผัดค่อยๆขยี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราใส่พริกแกงเราไม่ต้องใส่ น้ำมันแล้วนะครับนี่เป็นการรวนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักครู่จะมีน้ำของไก่ออกมานะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าไม่เห็นมีความมันแล้วนะครับน้ำมันเมื่อสักครู่ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อไก่ได้ดูดน้ำมันออกไปแล้วเดี๋ยวจะคายน้ำของไก่ออกมานะครับ ช่วงนี้ใช้ไฟกลางถึงไฟแรงนะครับเพื่อนๆครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการรวนนะครับรวนไก่นะครับ นี่ครับจะมีน้ำของไก่ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เราจะรวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำของไก่จะแห้งนะครับเพื่อนๆครับหรือไม่เพื่อนๆก็นำน้ำที่เรารวนนี่เอาทิ้งไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะใส่ พริกคั่วกลิ้งลงไปนะครับเพื่อนๆครับนี่ตักน้ำออกก่อนนะครับนี่สังเกตว่าเนื้อไก่จะแห้งนะครับเพื่อนๆครับ ใส่ลงไปเลยครับพริกคั่วกลิ้งนะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับกะปริมาณเอานะครับผมก็จะใส่แค่ครึ่งถ้วยนะครับสำหรับพริกคั่วกลิ้งนะครับเพราะว่าพริกแกงใต้นี้จะเผ็ดนะครับ นี่ครับขยี้ผัดขยี้ไปเลยนะครับให้ทั่วนะครับ เป็นเมนูที่เก็บไว้ได้หลายวันนะครับเพื่อนๆครับเวลาเราเดินทางนะครับหรือว่าไปเที่ยวไหนก็เอาแพ็คใส่กล่องไปทานได้เลยนะครับผม ต้องผัดให้แห้งด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงปรุงรสใส่ไปนิดนึงครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับผัดคั่วไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ตะหลิวขยี้ขยี้นะครับ เนื้อไก่จะได้ แหลกละเอียดหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ หอมฉุนเลยนะครับ สำหรับผักก็ทานกับผักอะไรก็ได้นะครับที่เราชอบนะครับผมจะคั่วไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับจากนั้นพอได้ที่แล้วชิมรสชาติได้แล้วเราก็ใส่พริกแดงที่เราซอยลงไปนะครับพร้อมกับใบมะกรูดนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็ผัดอีกนิดนึงครับผัดคลุกเคล้าอีกนิดนึงแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยนะครับเป็นอันว่าเสร็จนะครับ จะมีรสชาติเผ็ดนำนะครับแล้วก็ตามด้วย เค็มนะครับแล้วก็หวานนะครับผมหวานนิดๆครับผมเราจะไม่ทานหวานมากสำหรับคั่วกลิ้งนะครับ ทานกับไข่เจียวไข่เค็มไข่ต้มไข่ดาวได้หมดเลยนะครับ ผักก็เอาที่เราชอบนะครับชอบผักชนิดไหนก็ ซื้อมานะครับนี่ครับ มื้ออร่อยมื้อประหยัดนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองไปทำทานนะครับแล้วจะชอบใจนะครับสำหรับในจานนี้ก็จะใช้ เนื้อไก่ครึ่งกิโลนะครับได้จานใหญ่ๆเลยนะครับ ทานกับสมาชิกในครอบครัว อิ่มอร่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นไข่ต้มยางมะตูมนะครับ แล้วก็แตงกวานะครับแล้วก็มีพริกน้ำปลานะครับผมนะครับ เป็นมื้ออร่อยมื้อประหยัดนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ น่าทานจริงๆเราไปทำขายก็ขายดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับจะเป็นหมูสับก็ได้นะครับหรือว่าหมูชิ้นไก่ชิ้นก็ได้นะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม Channel ด้วยนะครับผม ครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับ